แรกแห่งปีครับผมปีนี้นะครับโอ้โหตลาดนัดวัดทุ่งน้อย แรงเลยครับวันนี้ ร้านค้าละเนระนาดนานแล้วครับไม่เห็นภาพกีฬามันๆโอ้โหเสียวปลายต้นตะเคียน บนบนนะครับน่ากลัว ดูครับบรรยากาศน่ากลัว ก็ลูกน้อยวันนี้นะครับลูกน้อยวันนี้ โอ้ โหถล่มครับถล่ม พ่อค้าเรา ลมแรงครับลมแรง ครับ กำลังจะลงเม็ดจะลงเม็ด กำลังลงเม็ดกำลังลงเม็ด ทุ่งน้อยครับทุ่งน้อย นกบินเต็มเลยครับ ฝนจะตกนะ สินค้าแบบนี้ พายุครับโอ้โห กระหน่ำน่ากลัวครับ นี่ที่ ทุ่งน้อยครับทุ่งน้อยโพเลครับ เอ้ากล้าไปไหนล่ะครับไว้ มาแล้วมาแล้ว ของจริงครับของจริงอันเนี้ยของแท้ครับของแท้ นี่ของแท้แน่นอน เอาภาพกินละวันมัน มาแรงครับมาแรง เดี๋ยวจะไม่รอดครับวันนี้ดูดูแล้ว ละในละนาดแบบนี้แหละครับ ละนาดทุ่งน้อยครับ วันนี้ โอ้น้ำเจิงนองขังเลยนะครับวันนี้ ไม่ธรรมดาครับวันนี้ โอ้โหสองล้านครับสองล้านที่โดนวันนี้ แล้วออกยังไงนะกิ่งยังใหญ่เลยอ่ะ กิ่งใหญ่ด้วยอ่ะ มากิ่งใหญ่และกิ่งไหนวะทำลงมาข้างบนเลยเหรอ โอ้น่ากลัวว่ะ ฮะ สองกิ่งเลยนะต้นนี้กิ่งโพ ใหญ่เลยวะ ลงมา
เลยนะนั่นน่ะยิ่งนั้นนอนต้นดินนั่นอย่างใหญ่เลย
เนาะ โอ้โห ดูครับโอ้โหตลาดนัด วันนี้ครับพายุฝนถล่มนะครับ ตลาดนัด วัดทุ่งน้อยนะครับวัดทุ่งน้อยเราเนาะ ต้นโพนี่มันหักมาจากไหนวะ มันหักมันอยู่ต้นต้นล่างเหรอ มันไม่ได้หักมาจากข้างบนนี่ เออมันต้นล่างนี่ ต้นโพครับมัน ต้นล่างครับที่ไปหักต้นบนมาปีที่แล้วหักบนเนี่ย ต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียนแบบนี้ มีคนไม่เป็นอะไร เวียรถไปจอดไหนแล้ว เวีย เอารถไปจอดไหนวะเนี่ย โอ้โหหลอดว่ะ เหรอ เอาตอนลงไปลงไม้เหรอ เออ แจ็คพอตเลยอ่ะเออเช่รู้ยังเนี่ย โทรบอกยังไอชาติอ่ะฮะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่โทรบอกผมล่ะ
ไม่โทรละ โอ้ยจะเอาออกยัง
ออกยังไงวะต้องมีดมาตัดออกเลยอ่ะ
แล้วดีด้วยนะหนูอยู่แถบนี้แล้วหนูอยู่แถบนู้นนะ
ไอวิ่งไอวิ่ง ไอวิ่งวิ่งออกทันหรือวิ่งออกก่อนแล้ว เหรอ น่ากลัวว่ะ ดีดีวันนี้เอารถออกว่ะ โอ้โห เอามีดมาตัดออกได้อยู่ ให้ชาติเอามีดมา มาตัดออกเอา โอ้โหลมแรง โอ้โหนี่นะครับ อันนี้วิ่งอันนี้ก็วิ่งทันเหมือนกันนะไม่เป็นไรนะ โอ้โห
ตอนแรกอะตอนแรกหนูจะไปยืนตรงนั้นเพราะมันไม่เปียก
เออ
นึกไปนึกมาไปบนโรงลิเกดีกว่า
กิ่งโพเลยนะ กิ่งโพเลยมันขาดเลยนะโอ้โห
ตอนนึกว่าไปบนโรงลิเกดีกว่ามันเสียงพวก
ไอ้ต้นนี้มันอยู่ข้างล่างนี่หรือกิ่งมาจากข้างบนวะโอ้ข้างบนโน่น กิ่งบนเนี่ยลงมาเนี่ย กิ่งบนนะครับหักลงมานะครับโน่นนะครับดูสิ รอยหักอะ รอยหักครับ อย่างนี้นะ โอ้กิ่งใหญ่เลย โอ้โห ต้นตะเคียนครับ กิ่งโน่นครับปีที่แล้วก็หักมา ปีนี้นะโอ้โหโอเคเป็นไงพี่ อ้าวลมด้วยช่วยกันพวกเรา อ้าวลมด้วยช่วยกันซ่อมเต็นท์ใหม่ได้เต็นท์ใหม่ ไม่เป็นไรแล้วโครงอ่ะ โครงเป็นไรป่ะล่ะ เออโครงมันพับ เอามีดมาร่วมด้วยช่วยกันเอาร่วมด้วยช่วยกันเอาเดี๋ยวก่อนของ เก็บของกันเก็บของกันเออร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> พ่อค้าเหมือนกันครับโอ้กิ่งใหญ่ครับ โอ้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้
<laughs> อ้าว
ส่งให้กิ๊กเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเด้อ จะได้ดูว่าเป็นยังไง
เฮ้ย ไอ้วิ ไอ้วิ จริงๆที่มันมาสำรวจจะเก็บตลาดนัดเราไปขอเรียกร้องความเสียหายได้นะ จริงๆนะที่ที่ที่เราไปอบรมนะเนี่ย จริงๆอ่ะมันน่าจะได้นะ เออไม่ไม่ให้ดิ เออมันวัดง่าย โอ้โห นะครับเออครับ ทำโดยช่วยกัน <laughs> ต้องมีดมาวะ กิ่งบนเลยหนูไม่ใช่ต้นนี้หรอกกิ่งบนนู่นลุงไปดูอ่ะ มันหักช่วงกลางนู่นเออ นู่นอยู่นู่นกิ่งไม่ใช่มีตรงนี้หักตรงนี้อ่ะ เราช่วยกันยกเราช่วยกันยกได้ไหม เออเราช่วยกันยกเอาวะ ถ้าไม่มีมีดใหญ่เนาะมีดใหญ่ตัดเนาะ เออเฮ้ยเอาของออกกันวะเออออกกัน ออกกัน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 เดี๋ยวช่วยกัน อันนี้คืออะไรวะ <laughs> ช่วยกันครับพ่อค้าตลาดนัดทุ่งน้อยครับ เอ่อสองล้านครับใหญ่ๆ
พี่แหม่มดวงดีอะน่ะ
เออเหอเออเหอ เออเหอถังแก๊สลงมาก่อน <laughs> ถังแก๊สให้ก่อน
จริง
เออโอเคว่า เราก็อยากจะเก็บ วานถ่ายให้พี่แป๊บหนึ่ง
ยืนอยู่ข้างหน้า
โอ๊ยไม่ใช่ละไม่คิดว่าคิดว่าคิดว่า
เขายืนอยู่
เย็ดอีกว่า วานถ่ายแป๊บได้ปะพี่จะช่วยเขาพี่จะลง YouTube ถ่ายแล้วนะ
ถ่ายแล้วใช่ไหมถือเฉยๆนะ
จากยื่นถ่ายเดียวก็น่าเกลียดอีกเพราะว่าเรา
มึงคนโน้นมันคนนี้มันเออ
ไปแล้ว กิ่งขึ้นมาวะ
ดึงเต้นก่อนสิ ยายวิเดี๋ยวตีนแก
เด็กประจำนี่ เดี๋ยวก่อน
ถ่ายหนูด้วยถ่ายหนูด้วย
นะโอเค มาเอาเออมัน
ไม่เชื่อบอกว่าตลาดนัด
ใจลูก เออ ได้ จัดการได้เต็นท์ใหม่งานนี้ อันใหม่อันใหม่ เต้นใหม่เต้นใหม่ โอ้ แรง ยังไง ไอ้ผลแรกครับระเนระนาด โอ้โหดูนะครับ
ตกวันเดียวตกแค่ชั่วโมงเดียว
เออนะ ดีนะครับวันนี้รถน้องวิเอาไปจอดด้านนอกนะครับ ตอนลมมาเมื่อกี้ ครับ เจ้าของร้านครับ รถน้องวิครับเจ้าของร้านที่ลื้อกันนะครับ ดีนะครับวันนี้เอารถออกนะครับ แล้วมาดูป้ายทะเบียนกันครับ ป้ายทะเบียนรถน้องวินะครับที่เอาออกจากร้านนะครับ สองเจ็ดแปดนะครับ คันนี้นะครับ โทษโทษสองเจ็ดแปดได้คิดจะดูเลยว่า รอดบุดบิดแล้วมันย้ายแป๊บเดียวไง ไม่ใช่มันย้ายออกมาก่อนไง มันย้ายออกมาก่อนเนี่ย ถ้ามันไม่ย้ายเรียบร้อยเลยอ่ะโอ้โห เละเทะครับเละเทะ นี่ครับนี่เจ้าของร้านนนท์นะครับร้านที่ช่วยกันรื้อนะครับ โอ้โห กิ่งใหญ่ครับกิ่งใหญ่ <laughs> เช็ดเช็ดยังซ่อมได้มั้ง ของวิเรียบร้อย
ต้องเปลี่ยนขาข้างนึง
ของวิเรียบร้อยเลยพี่อ่ะ <coughs> เออมันก็มันก็พับได้อยู่ไหมเหรอไม่ได้แล้ว <laughs> เราได้แค่นั้นแล้วอ่ะ เออ เอาไว้นั่นก่อน ดีละแค่นี้เองรถปลอดภัยพอน้อง รถกับคนปลอดภัยรอด เออโอ้โห สองเจ็ดสองเจ็ดแปดไหมเหรอ เดี๋ยวโอ้ยสองเจ็ดแปด เออรอดไปครับไปครับรอดไปครับโอ้โห นี่น้องเจ้าของร้านน้องวิครับ ก็ตะเคียนต้นนี้นะครับที่ร่วงลงมาครับโอ้ น่ากลัวนะครับต้นนี้นะครับ ตะเคียนต้นใหญ่นะครับ ลงคืนลงมานะครับเนาะ กิ่งหักครับกิ่งหัก ก็ ทับร้านค้าของพ่อค้าแม่ค้าไปสองร้านนะครับร้านน้ำกับร้าน เซเลปี้ของตาเชษกับร้านน้องวิ ตะเคียนต้นนี้นะครับ ที่ร่วงลงมาตรงนี้ครับ นี่นะครับ